สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปนี้นะฮะผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เอาเจ้าเพลงนะครับที่โชว์ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยออกนะฮะวิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเปิดเจ้า Facebook ขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับโดยไปที่ขีดขีดขีด3อันตรงนี้นะครับที่ผม mark สี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับบางคนอาจจะอยู่มุมขวาล่างนะครับก็ จิ้มเข้ามาได้เลย จากนั้นนะครับไปในส่วนของโปรไฟล์ของเราตรงนี้ครับผมที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงจิ้มลงไป1ที แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตตรงที่เพลงที่มันโชว์ที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับมันจะมีจุดๆๆ3อันตรงนี้นะครับทางด้านหลังให้จิ้มเข้าไปได้เลยครับผม จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่ Unpin from Profile นะครับตรงนี้นะครับหรือว่าสังเกตรูปไอคอนนะครับที่เป็นกลมๆแล้วก็มีเครื่องหมายกากบาทนะครับกดลงไป1ที เพียงเท่านี้นะครับเจ้าเพลงเนี่ยก็จะไม่ถูกโชว์ขึ้นมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วครับผม แต่ว่าเจ้าเพลงนี้นะครับก็ยังอยู่ในแกลเลอรี่ของโปรไฟล์เรานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานิดนึงครับผมจิ้มไปที่ Music นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเจ้าเพลงยังไม่ได้ถูกลบออกไปอย่างถาวรนะครับถ้าเกิดของใครต้องการจะลบออกจากหมวดหมู่ Music หรือหมวดหมู่เพลงนะครับก็ ให้สังเกตตรงจุดๆๆ3จุดนะครับที่อยู่หลังเพลงนั้นนะครับที่ต้องการจะลบ แล้วก็จิ้มไป1ที จากนั้นนะครับมันจะมีเมนูที่ชื่อว่า delete song from profile นะครับหรือที่เป็นรูปถังขยะตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆจิ้มไปได้เลย เพียงเท่านี้นะครับเพลงก็จะถูกลบออกจากหมวดหมู่ Music ของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับผมก็ลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ